สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องเต้ยเต้ยลำเพลินโชว์ Official นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่ม มาอย่างกัน วันนี้เรามีนัดนะคะ ประชุม สาวน้อยลำเพลินโชว์
เขานั่งกินข้าวกันอยู่
ชอบมา รูปร่างหน้าตาแบบนี้ทำหน่อยสิพี่ชอบมาชอบมาชอบมาฮะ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 
เอา
ฮะ
อะไร
อหย่างมานี่
ความเป็นแดนเซอร์ไงในกระจกบ่ได้เต้นใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เขานัดมาทำอะไรรู้ไหม
ไม่รู้เลยค่ะ
บ่ฮู้เลยบอกเขานัดมาหยัง
ไม่ ไม่รู้อะไรเลย นัดมา แต่ว่ารู้ว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนที่ดีมากขึ้น ที่ด
นี่
ี
ดีใจกับเขาหน่อยคนดูเขาถึง100เขาบอกว่าเขาเป็นดารา
เนาะเขาดีใจว่าเขามีคนเบิ่ง100แล้ว
คนดูหนูถึง 100
เป็นดารา
ดีใจ
เลิศ
เพิ่งจะถึง100ครั้งแรกใช่ไหม
แล้วก็ถึง100วันที่พายุเขา
เออ
เออ เออนั่นเอาเฮ็ดไปเฮ็ดไป
ไม่ไงเขาก็มากับพายุไงลมพัดมา
ไม่รู้ไหมเพิ่นว่ามึงพออย่าง
เพราะยัง
เพิ่นมีหนูไง
เอ้
บึ้
ย
ย
อ้ายเนาะ
เป็นว่าจ่า
แม่นว่าจ่าเห็นไหม
เป็นปะ
มาสร้างว่าเป็นแท้
คือเนาะ
เออโอ้
อีหลี
ยเนาะพี่น้องเด็กน้อยก็เลยสร้างตัวตน
คาดผมสี เซียนเหลืองๆเทิงหัวนะเอฟได้บ่นะ
สนับสนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อดีใจหลายหัวแต่มีคน 100 คนเบิ่ง
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ อันนี้หายากมาก
เต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอีก
หายากมาก
ขอบคุณนะคะที่แวะเวียนเข้ามา
แต่ว่าหายาก
ไลฟ์สดน้องเดียเด้อค่ะเด้อปังปังขอบคุณค่ะ
มีอย่างเดียว วิหนูต้องเก็ตไม่ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวหนูจะไปอัพโทรศัพท์ใหม่ เพราะว่าหนูลงคลิปไม่ได้
แต่ละคนนะคะ
เต็มเครื่องเต็ม
แจ้งความค่ะแจ้งความ
แต่สิลบอีหยังแล้วว่าติ
แม่หนู
หนูเช็คเครื่องอ่ะไอ้ YouTube อะมันจะชอบเยอะ
พี่ต้นหลิวทำร้ายร่างกายหนู อุ้ยหัวละ
วิคือเหลี่ยมมองๆแท้แม่
หน้าแปลกๆมามีแดนใหม่มาด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้ามห้ามหายใจนะคะ
เป็นไงบ้าง
อะไรอ่ะ
ฝากหอยนะ
ว่าทำไม
ไม่รู้ก็เอามาก่อนไงก็ตอนแรกครูบอกว่าให้เอามาคืนไม่คืนไม่รู้เอามาก่อนเพิ่งซักแห้ง
อันนี้เหมือนว่ามันจะโดนน้ำไม่ได้นะ
ไม่ได้เขียนชื่ออะ ลืม มีปากกาไหมเดี๋ยวเอาปากกาเขียน
เขาจะให้วงหนึ่งหรือเปล่า
มันนุ่ม
ทำไมน้องไม่ชี้แกแดขึ้นมา
เขียนชื่อชุดอะ
สวัสดีจ้า
ใจเย็น
เพื่อนเด็กเธอเช้าเหรอมันไม่ขึ้น
อืม
เอาอะไรครบแล้วบ่ โอ้ย โอ้ย จั่งสินั่งเบิ่งสองสาวเฮ็ดหยังนี่ก็ไลฟ์สด
แมนจ้า
YouTube บ่
แมนค่ะ
มาเฮาสิมานั่งเบิ่งเบื้องหลังนะคะ
พี่เธอมันไม่ขึ้นเลย
จัดสักสองสามผลงานเพลงสิคะ
นี่เดี๋ยวใหม่
มีไม้ด้วยนะคะ
ไหนแบนเมิร์ดแบตตี
อย่าเพิ่งเลยนอน
บ้านเนี่ยเบิร์ดจ้า
บ่นี่เบิร์ดจะมันไหลบ่ได้
นอนก่อน
วันนี้น้องนี่เนี่ยมาแต่เที่ยงนะคะเด้
สภาพแบบ ได้ไปเบิ่งปฐมบ่นี่
อ
บ่บ่ได้ไปเลย
ศิลปินที่นี้ต้องมาก่อนเวลานะคะ
บ่ได้ไปเลย
แม่น
เป็นตัวอย่าง
ใช่ไหม
อุ๊ย
เอาเน็ต
เมื่อวานวันเกิดน้อง
เป็นน้ำเน็ตแน่ๆเลยดีเดียวอยู่น้อง
แก้มกลับยังครับแก้มกลับแล้วจ้า
คือสิม่วน
สมมาทองเนื้อคู่อย่าคิดคู่กับคำว่า
เน็ตบ่ดี อุ๊ย ทำไมคนดูเยอะจัง
ใช่ไหมวันนี้คนดูเยอะขอบคุณค่ะ
เพราะมีหนูไง
ฮักแพงมาถึงยังคะ FC ฮักแพงติดตามแล้วนะคะขอบคุณค่ะน้องฮักแพงยังบอกหอจ้าคนงามมาแล้วจ้าน้องฮัก
พูดนั้นก็มั่นใจเนาะ ของเจ้าของเดียววันนี้คือว่าไรของเจ้าของดี
ค่ะ
เป็นของไหลบ่ได้มันเป็นหยังบุตอนนั้น
น้องฮักแพงยังไม่เห็น
เอ้าทำไมอ่ะ
มันเด้งออก น่าจะติดลิขสิทธิ์มั้ง
ไอ้นี่หรือเปล่ามันต้องอัพโทรศัพท์หรือเปล่าพี่ก็เป็น
ไปให้ยังกัน
อัปเดต
อัปเดตโทรศัพท์ก่อน
แน่วันนี้วันนี้ม
อัปเดตไว้แล้ว
อัปเดตหมดแล้วทำไมมันยังเด้งออกอ่ะ
า
เครื่องน่าจะใกล้เต็มหรือเปล่าเพราะว่ามันต้องใช้พื้นที่ในการ
ตอนนี้ใครสนับสนุนมา
ไล่เวลาไล่มัน
อ๋อใช่ใช่
ก็
ต้องไม่เหลือประมาณนี้
ใช่ใช่
สนับสนุนมาได้
เธอต้องลบข้อมูลนะลบรูปลบวิดีโอ
ไม่งั้นก็โทรศัพท์เยอะเกินไปมันเลยบล็อกหรือเปล่า
ได้ไป กดไว้ให้นะคะ
ของเนี้ยบางทีโพสต์ใช่ไหมที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องอัพเนี้ยอัพไม่ได้เพราะว่าวิดีโอมันจุมันแค่100ไงแล้วจุไม่ได้อัพไม่ได้เลยต้องไปไล่ลบไม่เบิร์ด
เป็นย้อนพื้นที่
ว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ หนูไม่อยากแบบเวลาให้มือหลานหนูไม่อยากลงไลฟ์เลยอะ
โอ้หมายถึงพี่ดิว พี่ดิว
ภูเขาจริงเธอฉันไปมาแล้วกันดารมาก ทางแบบลูกรังแฮง
หนูลืม
นะคะพระเอกโก้มาแล้วมีไผมาแน่นี่ พี่ส่งหิวข่าวเลยเหรอ
แล้วนี่กินข้าวบ่
หมอนอยู่บ้าน
โอ้ เข้ามา แฮนกองนะคะมีไผนี่แดนเซอร์นะคะแดนเซอร์แดนเซอร์ นี่ อันนี้ป้าแอด แพนมาฝั่งนี้บ้าง นี่ เขากลับมานั่งทานนะคะวันนี้โดนเรียกตัวมา ประชุมตอนทุ่มหนึ่ง ปรับแผนปรับอะไรเราก็ไม่รู้นะคะว่าหัวข้อเรื่องคืออะไรแต่ว่าคิดว่ามันเป็นการปรับเพื่อพัฒนาให้กับท่านผู้ชมแน่นอน เดาไปก่อนได้พี่น้องยังไม่หูหัวข้อเด้ อีดี อันนี้ก็คือ
ของหนูเครื่องฉาก
เดาไปก่อน
เครื่องฉากแรกเลย นี่ก็สีแล้ว
เอาชมเมืองหลังสองสาว
ติดกีบบักลายเลย
ดีปะ
เอาเหลือบไป
วิวดีไหมเต้เต้
วิว สวยมาก ประทับใจตรงไอ้เนี้ยลานกลางเต็นท์ไหม มัน
ไปแคมปิ้ง
ไม่ไปแค่ขึ้นไปเบิ่งซื่อๆแล้วแบบอยากไปมากเลยที่มันสิมีแบบว่ามีกวางแหมพี่เกด เออแบบว่าเฮาแบบกางเต็นท์อยู่มีน้องกงน้องกวางมานั่งเล่นนำมันแหม
ให้เข้ามาในที่ที่เราอันนี้ได้เลยเหรอ
ใช่
ดีมากเลยนะ
มัน
แล้วเรา
ก็ถ่ายดาราสาวไง
ไม่อยากถ่าย
เอาถ่ายไม่ได้เหรอ
ใครเห็นอยากไม่ถ่าย
บอ
ไม่อยาก
เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว คู่กัดประจำเตยเต้ยนะคะ เป็นดาราสาวประจำช่องเตยเต้ยไปแล้ว ก็เจดิว จะเฮ็ดหยังกันสองคนนี่ ยองเงงยองเงง
อ๋อพอดีนะมาจ้า
มีเปี่ยวก็เป็นนางหลีมุ่งมาแก
ชิมไปหาอาจารย์อำนวยหรือยัง พื้นที่เครื่องเหลือเท่าไหร่ ตั้งค่าแล้วก็
ผู้ใดนอนอยู่นั่น ไอ้เบนโอ้นึกว่าผู้ใดนอนถ่า
มันจะไม่อยาก
เบื้องหลังค่ะเบื้องหลัง นี่แหละค่ะบรรยากาศ เว้านัวหัวม่วนกัน โอ้บรรยากาศ แต่ละคน อันนี้เพื่อนก็ตั้งใจอัพเพลงค่ะพี่น้องบ่ปากบ่เว้านำเฮาเลยจักหน่อยเลย อีหลี
แอดมินหากบรรยายเอาแล้วเนาะ
แอดมินกับไข่บ่เศร้าแหม ถือฝนนั้นอยู่งานแล้วมาถือฝนประทบอีกมาถือฝนนี่อีกถ่ายเธอเต็มๆเลยเนี่ย มีแต่เธอกับต้นหลิวเนี่ยเต็มจอเลยเนี่ย จริง
ถ้าตัวเลขไปนี่มันมาเต็มจอ
เต็มจออีหลี
เป็นนั่งสนุก
อันนี้แม่ เพื่อนนะ เพื่อนนะคือแฮะ
สนุกดิ
เออ เออ เอา
คือจังอันนั้นบอ อย่างก็
ซ้อมลำเรื่องเรื่องใหม่
อันนั้น
ซ้อมลำเรื่องเรื่องใหม่
นาง12
นาง12
นั่ง12มีกันอยู่สองคน
เออเล่นอยู่สองคนไง
มาแล้วนะ
เป็นระยะนี่ไงคนที่11เขาล่ำเรื่องใหม่ได้เรื่องนาง12คนที่11มาแล้ว
บักจกตาหรืออยากก่อน ก็เลย โอ้ยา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  มันสิบิดมันสิเบี้ยว เรื่องมันจะผิดเพี้ยน
นี่คือสวยแค่ค่ะ
อืม เราปิดคลิปนี้ไปด้วยความเมามันของน้องๆค่ะ เดี๋ยวครูกลับมาแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ เราจะต้องเข้าสู่การประชุมที่จริงจังแล้วค่ะทุกคน นี่ก็เป็นคลิปก่อนประชุมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ น้องเอกติดตามมาแล้ว ช่องน้องเอกว่าอะไรนะ เอาบ่ฝากก็ได้ แค่นี้ละ
ฮะ
บ่ฝากก็ได้
มันฮ้อนในเนาะ
เออ ตะลิโตนเนาะ สลับบอกว่าให้นอนพักผ่อนให้พอ